เอาง่ายๆจะบอกว่าวิธีการในการลดน้ำหนัก โดยการกิน low carb เนี่ยนะ bad carb ไม่ได้อยู่ เป็น option เลยนะจ๊ะพวกเรา ไม่ได้อยู่แบบเป็นทางเลือกให้พวกเราเลย bad carb คืออะไรบ้าง bad carb เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของตาลน้ำหวานอาหารแปรรูปต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแปรรูปก็ควรจะเลี่ยง get ปะอยากจะรู้ว่าการลดน้ำหนักแบบ low carb เป็นยังไงวันนี้มาฟังจ้า เราจะมารู้ในเรื่องของการจัดหน้าตาอาหารนะคะว่าเราจะกินแบบ low carb นี่คือคุณภาพคุณภาพของอาหาร low carb diet เป็นยังไง คืออย่างนี้เวลาที่พวกเราอ่ะจะลดน้ำหนักนะ หัวใจสำคัญนะในนี้มีน้องใหม่นะแล้วก็รุ่นพี่ด้วยนะสำคัญก็คือเราโฟกัสก่อนเลยนะว่าเราอยากจะเราอยากจะลดน้ำหนักเราต้องไปโฟกัสในเรื่องของการจัดหน้าตาอาหารก่อนเลยนะจ๊ะคืออย่างนี้เมื่อกี้ที่หมอแบบเล่าให้พวกเราฟังว่าหลายๆ คนไปโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกาย คือแน่นอนว่ามันดีนะ มันดีนะคะ การออกกำลังกายมันดี แล้วก็ควรที่จะทำด้วยนะ ใช้คำว่า ควรที่จะทำในช่วงเริ่มต้นนะ ในช่วงเริ่มต้น เอ่อเพราะว่าถ้าคนที่คืออย่างนี้มันทำไมหมอถึง อยากให้พวกเราอะโฟกัสเรียงลำดับให้มันออกแรงน้อยสุด แล้วก็ได้ผลลัพธ์มากที่สุด เฮ้ยมันก็ดีกว่าป่ะ คือถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนักแล้วเราแบบไม่ไม่ต้องเหนื่อยมากอะดีกว่าป่ะล่ะในเรื่องของการแปลงร่างเนี่ยนะ โอกาสที่จะเจอปัญหาในเรื่องของอ้วนเนี่ย มันก็จะแบบไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ บี เอ็ม ไอ มักไม่ค่อยจะไม่มักไม่ค่อยจะแบบเกินเยอะเวอร์โอเคไหมเออแต่ถ้าเมื่อไหร่ บี เอ็ม ไอ มันมันเกินไปเยอะนะคะ การออกกำลังกายโดยเฉพาะคนที่อ้วนเนี่ยคือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบนะ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ คือสัดส่วนส่วนสูงของเรากับน้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะมันน้ำหนักตัวของเรามันเยอะมากนะคะ มากกว่า คนทั่วๆไปในส่วนสูงเท่ากันเอาอย่างนี้นะนั่นก็แปลว่าการออกกำลังกายของเราอ่ะมันก็จะมีข้อจำกัดไปด้วย get ปะเพราะฉะนั้นหมอก็เลยอยากจะมามาคุยให้พวกเราฟังก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดความอ้วนถ้า บี เอ็ม ไอ เราเยอะมาก โดยเฉพาะถ้าใครที่แบบอ้วนเลยก็คือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบไปเลย หรือแม้กระทั่งแบบเกิน ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ยในแถบเอเชียนะ ถ้าเกิน ยี่สิบห้า ก็คือก็คือเรียกว่าอยู่ในแบบเกณฑ์ของอ้วนแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบหลายระดับนะ ถ้าเกิน สามสิบ นี่คืออ้วนอันตรายถูกปะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราแบบ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้าแล้วการออกกำลังกายมันก็จะไม่ใช่ว่าจะออกกำลังกายอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีมันจะมีขอบเขตอยู่นะว่าถ้าเกิดเราน้ำหนักเยอะเกินเนี่ยนะคะ เราก็ยังไม่ควรที่จะออกกำลังกายเรื่องที่มันไปกระแทก เข่าข้อเท้าข้อต่อของเรามาก ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะก็จะกลายเป็นว่าเราจะบาดเจ็บเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยอุตส่าห์ตั้งใจอะอยากจะลดน้ำหนักอะแต่ว่าแบบ หลังเดี้ยงหรือแบบเฮ้ยเข่าเจ็บถามจริงๆเหอะว่าแบบจะอดทนไปทำได้อีกสักกี่วันคะมันก็อาจจะแบบสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วแบบเราก็แบบจะทนเจ็บไม่ได้นะคือไอ้เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วอะคือต่อให้ออกกำลังกายถูกท่าแต่มันเหนื่อยแล้วแล้วเฮ้ยพวกเราอย่าลืมว่าร่างกายเรานะพลังในความสามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองของเราเนี่ยมันก็มีมันก็มีจำกัด คือถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยมาก แล้วเรารู้สึกว่าแบบผลลัพธ์มันไม่ปรากฏสักทีมันจะท้อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่ามาถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนักนะแล้ว บี เอ็ม ไอ เราเยอะนะคะเรื่องของการออกกำลังกายนะก็ให้ทำแบบนี้ทำเท่าที่ไหว นะจ๊ะใหม่ๆนะจ๊ะเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีโอกาสทำให้เราบาดเจ็บเพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะโหมออกกำลังกายในช่วงแรกๆอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้เราผอมลงเร็วหรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแล้วมีโอกาสบาดเจ็บมากขึ้นนะคะเท่าที่ไหวเช่นอะไรหนึ่งเดินนะแนะนำนะคืออะไรที่แบบมันไม่มีแรงกระแทกเนี่ยนะคะถ้าใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะเราก็อาจจะเดินนะคะซึ่งการเดินหรือเดินเร็วเดินเร็วนี่แม่งโคตรดีบอกเลยไม่มีการแบบกระแทกข้อนะไม่ควรวิ่งนะคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบน้ำหนักตัวเยอะมากๆเนี่ยไม่ควรวิ่งเลยนะคะเพราะว่าอย่างนี้อธิบายให้อธิบายให้พวกเราเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก่อนนะเวลาที่เราไปไปวิ่งเนี่ยนะเท้าข้างหนึ่งของเราเนี่ยนะมันก็จะอยู่บนพื้นข้างหนึ่งช่วงจังหวะการวิ่งพวกเราลองลองนึกภาพแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งอะนะที่แบบเท้ามันจะลอยขึ้นไปเหนือพื้นถูกไหมแล้วก็เวลาที่เราอะลงมาเนี่ยนะคะมันก็จะมีแรงกระแทกแบบไอ้แรงตรงเนี้ยนะมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บทั้งข้อเท้าทั้งข้อต่อ หัวเข่าของเรานะคะซึ่งโดยเฉลี่ยทั่วๆไปนะถามว่าแรงกระแทกแรงกระแทกกับเข่าของเราอะจังหวะที่เรากระแทกพื้นเนี่ยพวกเราคิดว่ามันจะหนักมันจะมีแรงกระแทกมากขนาดไหนสามเท่า แรงกระแทกที่ลงเข่าเราอะค่ะเพราะยิ่งแบบเวลาที่เราวิ่งใช่ป่ะมันนะมันลอยขึ้นไปนะคือเวลาที่เท้าสองข้างมันไม่ติดพื้นนะเนาะ มันก็จะทำให้แรงกระแทกเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเข่าเราอะถึงสามเท่าตัวนะเยอะมากถูกป่ะถูกป่ะเฮ้ยมันเยอะมากเลยนะคือนี่แหละเป็นคำตอบไงว่าทำไมเอ่อถ้าน้ำหนักตัวเยอะนะคะน้ำหนักตัวเยอะแล้วแบบไปวิ่งมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเข่าจะสึกจะเสียง่ายมันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ประโยชน์จากการไปออกกำลังกายอ่ะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไปทำร้ายร่างตัวเองเนาะแล้วก็ มันจะเกิดปัญหาระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ออกกำลังกายผิดวิธีเนี่ยให้ผลเสียมากกว่าผลดีนะไม่ไม่คุ้มกันนะจ๊ะไม่คุ้มเลยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะ cardio ให้หัวใจเราแข็งแรงถูกปะมันก็จะมีการออกกำลังกายหลาย ๆ อย่างที่แบบไม่ต้องมีแรงกระแทกก็ได้นะ อย่างเช่น จะมันจะเป็นไอ้เครื่องโยกตัว elliptical อ่ะเห็นไหมที่แบบเวลาเราเข้าไปในยิมมันก็จะมีแบบโยกฟุบฟุบฟุบแบบนี้นะเออไอตัวนั้นก็ได้ใช้ได้นะคะ ไม่กระแทกเข่านะคะว่ายน้ำก็ดีนะคะ หรือถ้าไม่ต้องมีอุปกรณ์นะ ไม่ต้องมีสถานที่อะไรมากมายอยู่แถวบ้านก็เดินเร็วจะให้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ ให้ประโยชน์เหมือนกันกับการที่เราไป cardio แบบวิ่งเลย แต่ว่ามันไม่กระแทกเข่าเรานะคะ มันไม่กระแทกเข่าเรา เราก็มาดูว่าแล้วในเรื่องของอาหารการกินนะคะ เรื่องของอาหารการกินกันบ้างสำหรับการลดน้ำหนักของเราครั้งนี้นะคะเฮ้ยทำไมเราจะต้องกิน low carb อะจ๊ะ การกิน low carb คืออะไร ก็คือการจัดหน้าตาอาหารนะ การจัดหน้าตาอาหารในมื้อนะ ที่จะทำให้ที่จะทำให้เราอะ ลดน้ำหนักได้ดีนะคะ วัตถุประสงค์หลักของในเรื่องของการกิน low carb เนี่ยก็คือเราอะจะเอาง่ายๆ การที่เรา อ้วนขึ้นมาเนี่ยนะ นั่นเป็นเพราะว่าสาเหตุนะ สาเหตุเป็นเพราะว่ามันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่ะมีภาวะดื้ออินซูลินเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะแก้ไขภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะ มันก็จะเป็นวิธีในการที่มันจะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปจัดการในเรื่องของการดื้ออินซูลินเนี่ยนะ เราก็ต้องรู้ว่าอาหารตัวไหนนะคะ ที่มันไปกระตุ้นอินซูลินกระตุ้นอินซูลินแรงเราก็ต้องเลี่ยง โอเคปะนะ เพราะฉะนั้นก็คือการกิน low carb เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบไปจัดการในเรื่องของลดภาวะนะลดภาวะดื้ออินซูลินนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกหน้าตาอาหารที่ glycemic index ต่ำอ่าแบบนี้นะแล้วก็มาจากธรรมชาติ อันเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ในการที่มันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีนะคะ เพราะว่าการที่แบบอาหารที่เรากินในกลุ่มแป้งนะในกลุ่มแป้งกลุ่มคาร์โบไฮเดรต มีค่า glycemic index ต่ำแล้วก็มาจากธรรมชาติเนี่ยมันจะช่วยทำให้การกระตุ้นอินซูลินเนี่ยมันมันไม่มันไม่ได้แรงมาก แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ควรจะกินอาหารเป็นมื้อๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากินไปเรื่อยเปื่อยกินอยากกินตอนไหนก็กินอะไรอย่างเงี้ยนะ กินไปเรื่อยๆไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินไปเรื่อยๆนะเอ่อกินทั้งวันเลยอย่างเงี้ยนะมันก็จะกลายเป็นว่าถึงแม้เราจะกินอาหารที่มี glycemic index ต่ำเราจะกินอาหารที่แบบมาจากธรรมชาติก็ตามเนี่ย แต่การที่ร่างกายเราอะ ถูกกระตุ้นกระตุ้นอินซูลินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินมันจะยังอยู่กับเรานะเพราะว่าภาวะดื้ออินซูลินเกิดจากสองปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งกินถี่นะกินถี่ก็คือกินบ่อยนะกินบ่อยสองก็คืออาหารที่กินเนี่ยมันมันไปกระตุ้นอินซูลินแรงโอเคไหมจ๊ะนะแต่ว่าในไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวหมอจะให้พวกเราได้มารู้จักตัวที่สองก็คือว่าตัวที่มันจะไม่ไปกระตุ้นอินซูลินแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะที่เราจะเลือกกินในมื้ออาหารทีนี้เรามาดูแบบนี้นะคะเรามาดูแบบนี้ก่อนว่าอินซูลินฮอร์โมนเนี่ยนะคะชื่อเล่นของเขาคือฮอร์โมนสะสมไขมันนะคะหลายคนบอกว่าเฮ้ย ถ้ามันดื้ออินซูลินก็ดีป่ะวะก็ไม่ต้องสะสมป่ะวะเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารเข้าไปนะคะอาหารที่ไปกระตุ้นอินซูลินนะนะมันก็จะมีทั้งกลุ่มของ คาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนอ่ะหลักๆนะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแต่ไขมันเนี่ยน้อยมากจนแบบแทบจะไม่มีผลนะเราก็ตัดออกไปเพราะฉะนั้นเราก็มาดูแค่ว่าคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนนะก็จะเป็นตัวหลักในการที่จะไปกระตุ้นอินซูลินนะคะทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเเรากินอาหารนะคะที่ มันไม่ได้ไปกระตุ้นอินซูลินแรงมากอย่างโปรตีนอย่างเงี้ยมันกระตุ้นอินซูลินกลางๆมันมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าเรากินในมื้อโอเคปะแต่ถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่ากินในมื้อแต่เรากินในกลุ่มของ อาหารพวกแป้งและน้ำตาลที่มันไปกระตุ้นอินซูลินแรงแรงแรงนะแรงในที่นี้เช่นอะไรบ้างนะคะอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะอ่าจะมีโปรตีนนะแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตหมอเขียนว่า carb อย่างนี้แล้วกันนะ carb นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูในกลุ่มของ carb หรือคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งน้ำตาลกันบ้างนะ เมื่อกี้แอบเฉลยไปแล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เราจะกินแป้งน้ำตาลเนี่ยเราต้องเลือกกินแป้งน้ำตาลที่หนึ่งค่า glycemic index ต่ำและก็มาจากธรรมชาตินะคะอันนั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นแบบนี้แบ่งเป็น good กับ bad นะคะ good carb กับ bad carb คือตัวดีแล้วก็ตัวไม่ดีนะตัวดีก็คือตัวที่พูดไปเมื่อกี้นะเช่นอะไรบ้างตัวดีก็อย่างเช่นพวกข้าวซ้อมมือทั้งหลายนะคะอาหารที่มาจากธรรมชาติ glycemic index ต่ำมีอะไรอีก ผักใบเขียวนี่แน่นอนเลยนะคะผักใบเขียวกินได้ไม่อั้นเลยนะคะคาร์โบไฮเดรตที่ดีมันมีเยอะสุดคืออย่างนี้พวกเรา เวลาที่เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยนะมันจะสารอาหารที่ให้พลังงานมันจะมีสามพวกนะคะหนึ่งโปรตีนนะให้พลังงานสองไขมันให้พลังงานสามคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานถูกปะมันจะให้พลังงานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารจากธรรมชาติโดยส่วนใหญ่มันไม่มีหรอกที่แบบเอ่อให้แต่ คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันถ้ามันมาจากธรรมชาตินะพวกเรา มันจะให้สามอย่างนี้เสมอนะธรรมชาติเขาก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เราเนาะแต่ว่าเวลาที่เราระบุว่าอันนี้เป็นอาหารแบบในกลุ่มแป้ง อย่างเช่นสมมติข้าวซ้อมมืออะไรเงี้ยในข้าวซ้อมมือมันก็มีโปรตีนอยู่เนาะแต่มันมีโปรตีนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าอาหารกลุ่มไหนเป็นคาร์โบไฮเดรตเราก็ต้องดูว่าสัดส่วนส่วนใหญ่อะมันให้พลังงานมันได้มาจากไหนเออถ้ามันได้มาจากคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่น ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะบอกว่าข้าวกล้องอ่ะเป็นคาร์โบไฮเดรต get ป่ะเออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถั่วเปลือกแข็งเหมือนเมื่อกี้เพื่อนเราตอบมาเนี่ย ถั่วเปลือกแข็งเอาในถั่วเปลือกแข็งเนี่ยมันก็จะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมันดี แต่ว่า ไขมันดีมันเยอะสุด เราก็จะบอกว่าถั่วเปลือกแข็งเป็นแหล่งของแบบไขมันดีอย่างนี้นะคะเนี่ยเวลาที่เรากินนะคะที่เพื่อนเพื่อนตอบมาเนี่ยนะมันก็คือพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเอาง่ายๆพวกเราที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยให้พวกเรากินในมื้อนะคะทีนี้ปริมาณในการกินเป็นแบบนี้นะปริมาณในการกินยกกำปั้นขึ้นมาโอ้ชูมือขวานะคะชูมือขวาขึ้นมาอันนี้ก็คือปริมาณในการกินต่อมื้อมันคือคาร์โบไฮเดรตแต่ว่ามันคือตัวที่ให้พลังงานแต่ไม่ได้หมายความว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็น good carb แต่เราต้องจำกัดเพราะว่าการกิน low carb คือการจำกัดปริมาณการกินนะก็คือถึงแม้ว่าเราจะเลือกแหล่งคุณภาพที่ดีแล้วแต่ยังไงเราก็ต้องจำกัดปริมาณการกินมื้อนึงไม่เกินหนึ่งกำปั้นมือของเราเพราะฉะนั้นที่ทุกคนช่วยกัน list list มาเนี่ยนะคะรวมๆกันแล้วหลากหลายสิ่งอย่างอันไม่ว่าจะเป็นเอ่อข้าวกล้องกินเผือกกินมันกินฟักทองหรืออะไรก็ตามยกเว้นผักใบเขียวนะผักใบเขียวนี่แยกไปเลยว่ากินได้ไม่อั้นนะเออหรือผลไม้ผลไม้ก็อาจจะแยกออกไปนะคะผลไม้ที่เป็นแบบ ค่า จี ไอ ต่ำก็แยกออกไปนะคะหมอก็จะอนุโลมว่าผลไม้ก็กินได้อีกหนึ่งกำปั้นนะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างสมมุติว่ากินข้าวกล้องอะไรเงี้ยก็มื้อนึงไม่เกินหนึ่งกำปั้นมือของเรานะเอออย่าเอาของแฟนเรานะคือหนูหิวอะค่ะหนูขอกินข้าวเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้เราแบบลดน้ำหนักได้ช้านะเพราะฉะนั้นการกิน low carb มันก็จะมีอยู่จับใจความได้ไหมจะมีอยู่สอง low นะจ๊ะที่รักก็จะเป็นหนึ่ง low จี ไอ Glycemic Index ก็จะต้องต่ำเนี่ยตัวนี้นะสองก็คือปริมาณก็ต้อง low ด้วยนะคะก็คือแค่ไม่เกินหนึ่งกำปั้นมือโอเคไหมแล้วแล้วก็ต้องกินในมื้ออาหารเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเข้าใจเรื่องนี้นะคะในการที่เราจะลดน้ำหนักโดยการกิน low carb มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วถูกป่ะเออแต่ที่มันยากและทำไม่ได้อีกอันนึงนะคือความสับสนในเรื่องของการกินคาร์โบไฮเดรตของพวกเราเองค่ะคือว่าพวกเราอะ สับขาหลอกตัวเองนะคะ โดยการที่ไปทึกทักเอาเองว่ากิน low carb คือกินปริมาณน้อยๆเท่านั้นใช่ไหม คือมาจำแค่กำปั้นนะคะ มาจำแค่กำปั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราอะจำแค่นี้แล้วเราไม่เลือกประเภทคุณภาพของของคาร์โบไฮเดรตสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้หลายๆ คนลดน้ำหนักไม่ได้ก็คือ ไปกินอันนี้ค่ะ bad carb นะจ๊ะ เอาง่ายๆจะบอกว่าวิธีการในการลดน้ำหนัก โดยการกิน low carb เนี่ยนะ bad carb ไม่ได้อยู่ เป็น option เลยนะจ๊ะพวกเรา ไม่ได้อยู่แบบเป็นทางเลือกให้พวกเราเลย bad carb คืออะไรบ้าง bad carb เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของตาลน้ำหวานอาหารแปรรูปต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแปรรูปก็ควรจะเลี่ยงใช่ปะก็ตรงข้ามกันกับเนี่ยแหละที่เราพูดถึงเมื่อกี้ธรรมชาติแล้วกินอะไรที่มันธรรมชาติ ข้าวเป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ข้าวเป็นเส้นนะคะ อืมพวกเราเข้าใจมากขึ้นยังว่าเฮ้ยทำไมที่ผ่านมาเนี่ยถึงลดน้ำหนักไม่ไม่ค่อยแบบได้ดั่งใจว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะลงเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะถึงแม้ว่าลูกฉันก็กินน้อยแล้วนะ แต่ประเด็นก็คือถึงแม้ว่าจะกินน้อยอ่ะหนึ่งกำมือเนาะแต่ไปกินพวก bad carb ที่เรา list กันมาอย่างเงี้ยนะโซยก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะมันเป็นอาหารแปรรูปที่มันก็จะดึงน้ำไว้กับตัวเรานะคะ มันก็ไปกระตุ้นอินซูลินแรง มันก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินมันไม่ถูกแก้จัดการสักทีนะคะ มันก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเรามันช้านะ แต่ทีนี้ถ้าพวกเราเข้าใจภาพรวมอ่ะ เราจะรู้ว่า อ๋อ ในการที่เราจะลดน้ำหนักให้มันได้ผลเนี่ย คือมันก็ต้องมาดูคุณภาพของอาหารในมื้อด้วยนะ ซึ่งเราก็ต้องค่อยๆ ถ้าเราหวังผลให้มันมากขึ้นนะ ในนี้ก็มีคนที่แบบเริ่มทำได้แล้วใช่ไหม คือทำ fasting ได้แล้ว เริ่มหวังผลมากขึ้น ก็ต้องปรับในเรื่องของแบบคุณภาพอาหารละนะว่าให้มันเป็นแบบ low carb อย่างที่เราเรียนกันวันนี้นะจ๊ะ ก็เรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารวันศุกร์สองทุ่มนะคะ เดี๋ยววันศุกร์นี้เรามาเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย